สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับเดินหน้าประเทศไทยมติคณะรัฐมนตรีฉบับประชาชนนะครับวันนี้มาพบกันในวันอังคารที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นวันคริสต์มาสนะครับและสัปดาห์นี้สัปดาห์สุดท้ายของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อจะเตรียมก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในสัปดาห์หน้าเป็นช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับคงต้องเรียนถามแขกรับเชิญข้างๆผมแล้วนะครับว่าเตรียมตัวที่จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อย่างไรนะครับสวัสดีครับท่านโฆษกครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เตรียมตัวหรือยังครับช่วงการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ครับก็จริงๆปีที่ผ่านมาก็มีอะไรที่ดีๆให้สำหรับพี่น้องประชาชนเยอะนะครับแล้วก็เตรียมเตรียมที่จะต้อนรับปีใหม่กับสิ่งดีๆของประเทศไทยนะครับแล้วก็ทุกคนตั้งใจที่จะทำงานหนักขึ้นนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ อ่า ครับเห็นเมื่อวานท่านนายกก็ลงพื้นที่ไปด้วยที่สมุทรปราการแล้วก็ที่นนทบุรี
ใช่ครับก็ได้ไปพบปะแลกเปลี่ยน
นะครับ
ความคิดนะครับได้ไปดูปัญหาจริงๆของพี่น้องประชาชนทั้งแถวพระประแดง
ครับ อืม ครับ
แล้วก็แถวนนทบุรีนะครับก็มีปัญหาต่างกันพอสมควรนะครับแล้วก็มีปัญหาที่เกิดขึ้นเยอะแยะแล้วก็ได้ไปเดินตลาดนะฮะไปสอบถาม
อืม ครับ อืม
แม่ค้าพ่อค้าแม่ค้าแม่ขายนะครับว่าการค้าขายเป็นยังไงจริงๆก็ได้รับการตอบรับในระดับหนึ่งที่ดีมากนะครับว่าการค้าขายเนี่ยก็ก็ปรับตัวตามสภาพปกตินะฮะไม่ว่าจะเป็นต้นทุนที่สูงขึ้นบ้างนะฮะการค้าขายตลาดที่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนไปบ้างอะไรเงี้ยพ่อค้าแม่ค้าก็เล่าให้ฟังถึงปัญหาบ้างอะไรก็น่ารักดีครับทุกคนก็แลกเปลี่ยนความคิดความเห็น
ครับ อืม ครับ
ช่วยกันทำงานนะครับเพื่อส่วนรวม
อืม นะ ครับเอาละครับในส่วนของการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับเราไปติดตามกันว่ามติเด่นๆสำคัญที่เกิดจากการประชุมวันนี้มีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้างก่อนครับ
ครม.เห็นชอบโครงการจัดตั้งศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉินแห่งชาติ หนึ่งเก้าหนึ่ง เพื่อพัฒนาระบบรับแจ้งเหตุฉุกเฉินที่ทันสมัยจดจำได้โดยง่ายโดยสามารถรองรับการรับแจ้งเหตุฉุกเฉินได้หลายช่องทางเช่นวิดีโอคอลโซเชียลมีเดีย mobile app เอส เอ็ม เอส และ เอ็ม เอ็ม เอส ครม.รับทราบแผนอำนวยความสะดวกและปลอดภัยรองรับการเดินทางของประชาชนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขับช้าเปิดไฟหน้าคาดเข็มขัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตั้งเป้าลดอุบัติเหตุเพิ่มจำนวนรถโดยสารยกเว้นค่าผ่านทางและให้บริการณสถานีขนส่งทุกแห่งครม.รับทราบแผนจัดกิจกรรมและโครงการด้านศิลปวัฒนธรรมตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อเชิดชูบทบาทของไทยในฐานะประธานอาเซียนเช่นเปิดตัวภาพยนตร์แอนิเมชันรามเกียรติ์การจัดงานมหกรรมวัฒนธรรมอาเซียนกิจกรรมวัฒนธรรมอาเซียนสัญจรสู่โลกเป็นต้นครม.รับทราบผลการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนต่อการบริหารงานของรัฐบาลครบ สี่ ปีของกระทรวงดีอีโดยประชาชนรับรู้โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมากที่สุดรองลงมาคือการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดครม.เห็นชอบร่างพระราชบัญญัติคู่ชีวิตเพื่อรองรับสิทธิ์ในการสร้างครอบครัวของบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศเช่นการจดทะเบียนคู่ชีวิตความสัมพันธ์ระหว่างคู่ชีวิตและการจัดการทรัพย์สินเป็นต้น
คณะรัฐมนตรีเด่นๆนะครับประจำวันนี้แต่จริงๆเรามีหลายเรื่องนะครับที่ครม.ได้เห็นชอบได้อนุมัติได้รับทราบนะครับซึ่งเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนทั้งนั้นแต่ว่าเรื่องที่ท่านนายก
ครับ
สั่งการนะครับหรือว่าข้อห่วงใยของท่านโดยเฉพาะในช่วงนี้กำลังจะก้าวเข้าสู่ปีใหม่ผมว่าท่านต้องฝากอะไรถึงประชาชนแน่เลยครับ
ครับในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านก็ได้สั่งการในคณะรัฐมนตรี
ครับ
เรื่องหลักๆเลยจริงๆก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่นะก็พี่น้องประชาชนคงได้เดินทางนะฮะกลับภูมิลำเนาบ้างไปท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่กับครอบครัวบ้างก็ได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทุกกระทรวงทบวงกรมรวมถึงเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจ
อืม ครับ ครับ
ฝ่ายปกครองต่างๆนะครับท้องถิ่นต่างๆได้ อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในเรื่องของให้ระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางนะครับเน้นในเรื่องของความปลอดภัยการดูแลในเรื่องของสถานีต่างๆไม่ว่าจะเป็นสถานีรถไฟนะฮะ
อืม
หมอชิดบขสต่างๆที่พี่น้องประชาชนต้องสัญจรในช่วงวันหยุดยาวช่วงปีใหม่นะฮะแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวต่างๆที่คงจะมี
ครับ
พี่น้องประชาชนได้พาครอบครัวพา คนที่รักนะครับคุณพ่อคุณแม่ไปพักผ่อนในสถานที่ต่างๆทั่วประเทศไทยก็ให้อำนวยความสะดวกแล้วก็ให้ระมัดระวังด้วยความปลอดภัยอันนี้ก็เน้นเป็นอันดับต้นๆนะครับ
อืม อืม
รวมไปถึงในส่วนที่ มีการจัดกิจกรรมมีการจัดงานใหญ่ๆมีผู้คนพี่น้องประชาชนไปรวมกันอยู่
ครับ อ่าเขาดาวฉลอง
มากๆนะฮะ
ครับ
ก็ได้เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปดูเรื่องความปลอดภัยไม่อยากให้เกิด
อืม
เหตุเกิดอันตรายขึ้นนะก็รวมไปถึงในเรื่องของการ เมาไม่ขับนะฮะก็ดูในเรื่องของบุคลากรที่ขับรถโดยสารนะฮะขับ มอเตอร์ไซค์
ครับ
รถกระบะที่นั่งท้ายก็ให้อำนวยความสะดวกให้ดูให้ให้ให้ปลอดภัยนะครับซึ่งอันนี้วันนี้ก็ท่านนายกก็เน้นเรื่องนี้เป็นหลักนะครับว่าเรา
อ่า อืม ครับ
เรียกว่าตัวเลขอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงหยุดเทศกาลเนี่ยก็มักจะมีตัวเลขที่ที่สูงกว่าปกติมากเพราะฉะนั้นท่านก็เป็นห่วงแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ระมัดระวังอย่างเต็มที่นะสุดท้ายท่านก็ยังฝากท่านรัฐมนตรีทุกกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้องว่าฝากให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานเพราะว่ารู้ว่าเวลาวันหยุดเนี่ยเจ้าหน้าที่ไม่ได้หยุดนะต้องไปดูแลอำนวยความสะดวกความปลอดภัยให้พี่น้องประชาชนก็ฝากให้กำลังใจไปถึงเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติในทุกๆท่านด้วยนะ
อ่า ครับ ครับ ไม่ได้หยุดอืม ครับมามาพูดถึงอย่างนี้นะครับปีใหม่เนี่ยมันจะมีโครงการหนึ่งที่หลายคนติดตามอยู่นะครับซึ่ง
ครับ
หนึ่งมกราคมเป็นต้นไปคนที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มเติมเนี่ยเขาสามารถจะได้ใช้สิทธิ์และค่าใช้จ่ายต่างๆที่รัฐได้โอนให้เข้าไปในบัตรเรื่องของบัตรสวัสดิการเพิ่มเติมนี่เป็นยังไงครับโฆษก
ครับ ครับ ครับจริงๆอย่างที่เราเคยเรียนไปบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยในเบื้องต้นมีการลงทะเบียนในในครั้งแรกเนี่ย
ครับ
สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านคนโดยประมาณนะครับก็ผู้ที่ได้รับบัตรเรียบร้อยก็อย่างที่ได้ติดตามในในในข่าวต่างๆไปก็สามารถที่จะได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเอ่อ
อืม
เอ่อเงินที่สามารถเอาไปซื้อในร้านธงฟ้าได้นะหรือสามารถกดเงินสดออกมาได้เพื่อเอาไปจับจ่ายใช้สอยในสิ่งที่จำเป็น
อืม ครับ
มีการเบิกค่าเดินทางของ ผู้สูงอายุนะครับเดินทางไปหาคุณหมอนะครับ ในส่วนของ เงิน สามร้อย สองร้อยก็ตามแต่ละบุคคลที่จะได้ไป
ที่ใช้ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค
ตามสินค้าอุปโภคบริโภคแต่ว่าตัวเลข
อืม
สิบเอ็ดจุดสี่จุดห้า ล้านคนในล็อตแรกเนี่ยอันนั้นได้รับไปแล้ว
ครับ
ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่สองที่มีการลงทะเบียนแล้วก็ได้รับการอนุมัติไปแล้วประมาณอีกสามล้านคน
อืม อ่า อือฮึ
นะซึ่ง ในวันวันเรียกว่าอีกไม่กี่วันที่จะถึงเนี่ยนะครับก็มีการดำเนินการส่งบัตรในสามล้านคนเนี่ยทยอยไปให้กับพี่น้องประชาชนแล้ว
ครับ อืม ครับ
ซึ่งในบัตรนี้ในสามล้านคนเนี่ยก็จะได้
อื
สิทธิประโยชน์คล้ายๆกับ
ม ครับ
สิบเอ็ดจุดสี่จุดห้า ล้านคนที่ได้ไปแล้วนะฮะซึ่งใน วันเปิดมาปีใหม่นะครับวันที่สองมกราคมพุทธศักราชใหม่ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยอีกสามล้านคนเนี่ยสามารถที่จะนำบัตรเนี่ยไปใช้ได้แล้วเพราะจะเริ่มทยอย
อืม ครับ
รับบัตรเสร็จ วันที่สองมกราคมก็จะมีการโอนเงินเข้าไปในบัตรนะสิทธิ์ที่ท่านจะได้ท่านเป็นผู้สูงอายุท่านอาจจะได้
อืม
หนึ่งพัน บาทที่อายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปอย่างนี้เป็นต้นก็สิทธิประโยชน์ต่างๆก็จะได้รับ
ครับ อ่า
การส่งเข้าไป ถึงอีกสามล้านคนในในกลุ่มที่สองหรือล็อตที่สองที่เราเรียกครับ
ครับซึ่งกลุ่มนี้แตกต่างจากกลุ่มแรกไงเห็นว่าเป็นกลุ่มผู้ป่วยติดเตียง
ครับ
ผู้สูงอายุคนพิการอะไรพวกนี้
ในกลุ่มที่สองเนี่ยก็จะเหมือน
อืม
ไปในส่วนของพี่น้องประชาชนที่มาลงทะเบียนอาจจะมาด้วยตัวเองไม่ได้นะอย่างเช่นในล็อตแรกเนี่ยเดินมาลงทะเบียนกันคัดกรองเรียบร้อย
อ๋อ อ่า ปึ๊บ อืม
สิบเอ็ดจุดสี่จุดห้า ล้านคน
ครับ
ล็อตที่สองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุที่ไม่ได้มาด้วยตัวเองในวันนั้นอาจจะไม่สบายป่วยติดเตียงนะอาจจะมีปัญหาในเรื่องการเดินทางแต่ว่าเป็นผู้ที่ควรจะได้รับสิทธิ์
ครับ
ทางหน่วยงานรัฐนะครับทั้งกระทรวงการคลังและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องก็ไปดำเนินการเพื่อเข้าไปให้ถึงกลุ่มคนที่มีความจำเป็นที่ควรจะได้รับสิทธิ์เนี่ยให้มากที่สุดเพราะฉะนั้น
อืม ครับ อ่าฮะ
ในล็อตที่สองนี้ก็เพิ่มมาอีกสามล้านคนนะซึ่งปีใหม่เนี้ยวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองต้อนรับปีใหม่เลย
ครับ อ่า
สามารถที่จะได้เริ่มใช้สิทธิ์เหมือนกับใน สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านคนครับ
อ๋อสิทธิ์ยังคงเดิมทุกประการทุกเรื่องอืม
เหมือนเดิมครับทุกเรื่องทั้งการค่าเช่าสี่ร้อยสำหรับผู้สูงอายุอายุเกินหกสิบห้าค่าเช่าบ้าน
อืม ค่าเช่าบ้าน
ค่าเดินทางของผู้สูงอายุ หนึ่งพัน บาทนะถ้าเป็นพี่น้องประชาประชาชนปกติมีรายได้ไม่ไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะ
อืม
ก็จะได้อีกห้าร้อยบาท
ครับ
นะซึ่งตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปอย่างนี้นะซึ่งผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยก็จะทราบดีว่าท่านได้สิทธิ์อะไรบ้างเพราะฉะนั้นท่านก็จะได้
ครับ
ต่อเนื่องตามสิทธิ์ที่ท่านควรจะได้ครับ
อืมรวมถึงค่าโดยสารรถต่างๆ
ค่าไฟค่าน้ำนะครับ
อ๋อเหมือนกันเหมือนเดิม
ถูกต้องครับค่าไฟก็ถ้าไม่เกินสองร้อยสามสิบบาทต่อเดือนและค่าน้ำก็ไม่เกินหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนครับ
อืม ครับ อ่าแต่ว่าเปิดมาปีใหม่ไม่ใช่ว่าจะต้องรีบกดทันทีเขาบอกว่าเงินอยู่ในบัญชีเนี่ยสามารถไปกดใช้เมื่อไหร่ก็ได้เงินยังอยู่ในระบบอยู่ไม่มีการถอนคืน
ใช่ครับ มี มีการอาจจะสื่อสารกันผิดในช่วงต้นนะฮะก็คนไปเข้าใจว่าถ้าไม่รีบกดในสามวันเนี่ย
อืมอืม
เงินก็จะถูกโอนกลับเงี้ยไม่ไม่ไม่เป็นความจริงนะครับจริงๆสิทธิ์ที่ท่านจะได้ก็ยังอยู่ในนั้นท่านสามารถจะเอาไป
อืม ครับ ครับ
ใช้ในในร้านธงฟ้าก็ได้นะจะไปกดเป็นเงินสดออกมาก็ได้ซึ่งไม่ต้องรีบนะสิทธิ์ของท่านก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ
อืม ครับ อ่ะเราลองไปฟังเสียงของพี่น้องประชาชนดูนะครับว่า จากการใช้บริการ สิทธิสวัสดิการต่างๆของคนกลุ่มที่ผ่านมาและกลุ่มใหม่นี่เป็นอย่างไรบ้างครับ
นี่นี่นี่เพิ่งได้หนหนหลังนะ เพิ่งจะได้หนเที่ยวเที่ยวสอง เที่ยวแรกไม่ได้ทำ
ก็ที่ที่รู้ว่าคือว่าจะได้ห้าร้อยตอนปีใหม่นี้นะใช่ไหมแล้วก็ถ้าอายุหกสิบห้าขึ้นไปก็ได้ หนึ่งพัน บาท ถ้าเราอายุไม่ถึงเราก็ได้ได้แบบค่าเช่าบ้านก็ได้เดือนละสี่ร้อยถ้าสมมุติว่ามันเยอะจนเราจำไม่ได้เพราะเขาให้เยอะมากอย่างเงี้ยแหละค่ะ
ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะคะอย่างเช่นไปซื้อกับข้าวซื้อข้าวซื้อพวกปลากระป๋องไข่อะไรค่ะช่วยได้เยอะค่ะแบบอยากดีอยู่แล้วก็คืออยากดีขึ้นขึ้นไปอีกอะค่ะค่ะจากแบบช่วยสามร้อยอะไรนี่ก็คือดีใจแล้วค่ะค่ะทุนได้เยอะค่าใช้จ่ายเพราะว่าลูกเขาก็ไม่ได้ให้อะไรมากมายเพราะว่าเขาขายของตามนัดตามอะไรอย่างนี้ค่ะกำไรอย่างอย่างดีก็หนึ่งพันอย่างกลางๆก็ห้าร้อยก็กระเจียกมาให้พ่อให้แม่กินเนี่ยให้ลูกกินอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ให้ช่วยแบบว่า มีกินมีใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ ไม่ไม่อะไรมากมาย
เป็นสิทธิสวัสดิการนะครับที่ผู้มีรายได้น้อยได้รับประโยชน์โดยตรงจากภาครัฐไป อีกหนึ่งโครงการครับท่านโฆษกครับเห็นว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโหยอดถล่มทลายมาก
ครับ
คนที่ความสนใจโครงการบ้านล้านหลัง โครงการนี้เป็นยังไง
ก็เป็นเป็นโครงการที่ทางรัฐบาลเนี่ย
อืม
อยากจะสนับสนุนให้ผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับได้มีบ้านพักอาศัยเป็นของตัวเองซึ่งก็ได้โครงการนี้ก็จะเน้นในส่วนของผู้ที่มีรายรับหรือมีรายได้เนี่ยต่ำกว่า
ครับ
สองหมื่นห้าพัน บาท
ครับ
นะต่อต่อต่อคนนะครับก็อย่างที่เป็นข่าวไปก็ได้เปิดโครงการตอนแรกเนี่ยตั้ง
อืม
งบประมาณเอาไว้นะในกลุ่มเนี่ยประมาณ
อืม
ห้าหมื่น ล้านบาท
อ่ากรอบวงเงินนะฮะ
นะคิดว่ากรอบวงเงินที่จะให้พี่น้องประชาชนได้มาจอง
ครับครับ
นะ ในยูนิตหนึ่งหรือบ้านหลังหนึ่งที่เตรียมไว้เนี่ยก็จะเป็นมูลค่าบ้านเนี่ยต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทต่อต่อหลังนะครับนั่นก็จะเป็นบ้านพักอาศัยที่มีราคาอาจจะ
อ่า ครับ
เจ็ดแปดแสนเก้าแสน
อื
แต่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาท
ม
ก็จะให้สิทธิประโยชน์พิเศษก็คือมีสิทธิ์ที่จะสามารถมาจองแล้วก็มีวงเงินกู้เงินที่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทเนี่ยเพื่อให้ไปดำเนินการซื้อบ้านของตัวเองได้และได้มีบ้านเป็นของตัวเองนะครับซึ่งเมื่อเปิดมาเมื่อวันเสาร์อย่างที่เรียนไปเนี่ยก็
อ่า ครับ
มียอดจองหรือคนที่เข้ามาจองทั่วประเทศเนี่ยนะครับประมาณ
ครับ
หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาทนะก็พูด้ง่ายๆก็โดยประมาณก็ประมาณ
โอ
หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านยูนิต
อืมอืม
นะก็คือคือตั้งเป้าไว้
ทะลุเป้าอ่าอ่าอ่า
ห้าหมื่น ตอนนี้ทะลุเป้าเป็นเกือบสองเท่านะแต่ว่า
ครับครับ
ทางรัฐบาลก็รับจองนะครับผ่านทางธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอสนะครับ
อืม ครับ
ยอดจองเนี่ยก็กระจายไปทั่วประเทศนะครับ
อืม
ในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานเนี่ย
อ๋อ
ก็เยอะที่สุดนะครับมียอดจองประมาณ
เยอะที่สุดนะฮะ
สองหมื่นเก้าพัน กว่าล้านบาท
อืม
รองลงมาก็เป็นภาคใต้
ครับ
ซึ่งก็มียอดจองอยู่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทก็คือ สองหมื่นเจ็ดพัน กว่ายูนิตนะครับ
อืมครับ
แล้วก็รองลงมาก็อาจจะเป็นภาคกลางอีกประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าล้านบาทที่เหลือก็ลำดับลงมา
อืม
ซึ่งจะเห็นว่า ความต้องการของพี่น้องประชาชนผู้มีรายได้น้อยที่อยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองเนี่ยก็จะยกระดับนะครับให้ความเป็นอยู่นะแล้วก็เป็นความหวังของทุกคนนะที่อยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองนี่ก็แสดงให้เห็นว่า
ครับ
ความต้องการและการเติมเต็มในส่วนที่รัฐบาลสนับสนุนให้กับพี่น้องประชาชนที่มีรายได้น้อยเนี่ยกระจายไปทั่วประเทศเนี่ยได้รับการตอบรับอย่างดีมากนะครับแล้วก็ทราบว่าทางท่านรองนายกสมคิดจาตุศรีพิทักษ์พอเห็นแบบนี้เนี่ย
อืม ครับ ครับ
ท่านก็เข้าใจนะจากงบประมาณที่เตรียมเอาไว้ตอนแรกที่
อ่า
ห้า หมื่นล้านบาทเนี่ยตอนนี้ขึ้นมาเป็นแสนกว่าล้านบาทเพราะว่ามีคนมาจองก็เตรียมที่จะทำโครงการที่สองนะฮะเพราะเข้าใจว่าในวันนั้นเปิดวันเดียวเมื่อวันเสาร์เนี่ย
อืม ครับ
ก็เห็นบอกว่ามายืนจองกันตั้งแต่ตีสามใช่ครับกว่าจะได้เข้าไปจองกันก็ใช้เวลาพอสมควรมันก็กำลังอยู่ในการพิจารณาว่าอาจจะเปิดในล็อตสองนะนี่ก็เป็นการดูแลนะครับช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ที่เดือดร้อนนะฮะไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เราเข้าใจว่าเป็นเรื่องของปากท้องอย่างเดียวนะฮะการสวัสดิการเนี่ยก็ต้องครอบคลุมไปทั้งเรื่องปากท้องเรื่องชีวิตความเป็นอยู่
โอ้ยบางคนมาตั้งแต่ตีสามใช่ ครับ อืม ครับ อ่า อ๋อปัจจัยสี่ทั้งหมดทั้งหมด
แล้วก็ที่พักอาศัยนะอนาคตอาจจะมีเรื่องการศึกษาอีก
อืมอืม ครับ
นะนั่นก็คือสวัสดิการที่รัฐบาลปกติเนี่ยควรจะต้องดูแลพี่น้องในกลุ่มที่มีรายได้น้อยเพราะมีหลายกลุ่มนะรัฐบาลชุดนี้ท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านก็บอกว่าเริ่มไล่ทีละกลุ่มก่อนดูจากปัญหาปากท้องก่อนก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ให้ไปซื้อของในร้านธงฟ้าบ้าง
อืม ครับ ครับ อืม
ไข่กะปิน้ำปลาบ้างนะครับข้าวสารบ้างคราวนี้ก็ขึ้นมาเป็นที่อยู่อาศัยนะอนาคตก็อาจจะมีเรื่องการศึกษาและอื่นๆเพราะว่านี่คือสวัสดิการของรัฐที่ต้องทำเป็นระบบแล้วก็ทำให้ครบเพื่อจะได้ลดช่องว่างหรือว่าความเหลื่อมล้ำของพี่น้องประชาชนในประเทศนะนี่คือเป็นรูปธรรมและทำจริงแล้วก็เกิดขึ้นจริงแล้วนะครับ
ครับ อืม ครับ อืมแล้วก็วันนี้นะฮะ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ก็บอกว่าคนที่ยื่นจองสิทธิ์ไว้ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์
ครับ
ไปตรวจสอบว่าตัวเองจะมีสิทธิ์ยื่นกู้วันไหนก็จะแจ้งไว้เลยในนั้น
ใช่ครับก็คิดว่าทางธนาคารอาคารสงเคราะห์นะฮะ
ครับ
ก็ได้ประเมินจาก พี่น้องประชาชนที่ได้มาลงทะเบียนเข้าไปดูในเว็บไซต์ก็จะมีชื่อมีทะเบียนที่ตัวเองได้ลงไว้เนี่ยจะได้ทราบว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในกลุ่มไหนได้รับเบิกเงินกู้นี้ไปใช้ได้ทันทีเท่าที่ผมทราบนะฮะคือเมื่อเข้าไปดูชื่อก็จะมีบอกวันเวลาที่ท่านสามารถกู้ไปซื้อ
ครับ อืม อืม ครับ อ่า
บ้านในราคาที่ไม่เกินหนึ่งล้านบาทเนี่ยได้เมื่อไหร่นะก็จะระบุไว้เลยนะก็น่าจะสมหวังกับ
ครับ ครับ
พี่น้องประชาชนกลุ่มใหญ่ๆที่จะได้มีบ้านเป็นของตัวเองครับ
อ่า ครับ เรื่องสุดท้ายครับ มาขยายนิดหนึ่งว่าที่ท่านนายกเป็นห่วงเป็นใยนะครับ เรื่องการเดินทางการอำนวยความสะดวกช่วงปีใหม่
ครับ
จริงแล้วหน่วยงานต่างๆ กระทรวงทบวงต่างๆ เขามีมาตรการหรือแนวทางยังไงบ้างที่จะดูแลพี่น้องประชาชน
จริงๆก็ในเรื่องนี้นะก็รณรงค์มาทุกทุกเทศกาลนะครับ
ครับ
แล้วก็ความเคร่งครัดเข้มงวดในกฎระเบียบนะครับในในในกติกากฎหมายต่างๆเนี่ยก็มีความจำเป็นการบังคับใช้กฎหมายนี่สำคัญมาก
ครับ อืม
นะอย่างที่เคยพูดไปการขับรถก็ดีการเดินทางการเมาไม่ขับก็ดีก็เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าเมื่อเราเคารพกติกาแล้วก็เคารพกฎหมายทำให้ถูกต้องนะครับการเดินทางต่างๆก็จะลดอัตราความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นะเจ้าหน้าที่รัฐก็ต้องทำงานหนักขึ้นนะตำรวจทหารเจ้าหน้าที่
ครับ
ป้องกันสาธารณภัยต่างๆทุกหน่วยงานก็ ต้องทำงานอย่างเข้มข้นเพราะว่าต้องการจะลดไม่ต้องการให้เกิดความสูญเสียนะครับให้เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนนั้นจะเห็นว่าตัวเลข
ครับ อืม
ตั้งเป้าไว้เนี่ยต่ำทุกปีนะทำได้บ้างไม่ได้บ้างอันนี้ไม่ได้อยู่แต่ภาครัฐอย่างเดียวผมคิดว่าสุดท้ายรัฐบาลรณรงค์แต่พี่น้องประชาชนนะก็ต้องช่วยกันให้ความร่วมมือเราต้องเอ่อเดินทางไปในเส้นทางเดียวกันนะเป็นเพื่อนร่วมประเทศกันไปเยี่ยมไปเที่ยวไปขึ้นเหนือลงใต้ไปภาคอีสานไปเที่ยวที่ต่างๆก็คนไทยทั้งนั้นก็ช่วยกันดูแลเพราะฉะนั้นความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญนะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเคารพกฎหมายดูแลกันพี่น้องกันนะดูแลเขามีจุดพักรถมีจุดหยุดพักนะถ้าเหนื่อยถ้าง่วงก็ให้จอดพักนะครับอย่าฝืนนะชีวิตของทุกคนมีคุณค่ามีความสำคัญรัฐบาลเป็นห่วงแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ทุกคนปฏิบัติอย่างเต็มที่นะครับนั้นก็อยากจะรณรงค์ให้ทุกคนเนี่ย
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
ช่วยกันดูแลซึ่งกันและกันนะครับในช่วงปีใหม่ซึ่งทุกคนก็คงจะอยากกลับบ้านเดินทางด้วยความปลอดภัยครับ
อืม ครับเพราะฉะนั้นปิดท้ายรายการในวันนี้นะครับเราไปส่งท้ายกันด้วยคำอวยพรจากคณะรัฐมนตรีนะครับถึงพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกๆคนวันนี้ขออนุญาตขอบพระคุณท่านโฆษกนะครับ
ครับ
แล้วก็ขออนุญาตลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีปีใหม่กลับมาพบกันใหม่ในศักราชหน้าสัปดาห์หน้าสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับ
ในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ก็อยากจะขอให้ใช้ช่วงเวลาปีใหม่ให้เกิดมงคลกับชีวิตผมก็ขออนุญาตที่จะอวยพรให้ ทุกๆท่านเนี่ยนะครับได้ประสบแต่สิ่งที่ดี เจอแต่คนดี พบแต่สิ่งที่ดีงามนะครับมีความสุขร่างกายแข็งแรงตลอดปีใหม่
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขออวยพรให้พี่น้องชาวไทยทุกคนประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรง มีจิตใจที่แจ่มใส มีกำลังใจที่ดีงามในการที่จะทำงานเพื่อตัวเองเพื่อครอบครัวเพื่อประเทศชาติและเพื่อสังคมต่อไป แล้วก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพมีความปลอดภัยในการเดินทางไปเยี่ยมญาติฉลองปีใหม่ทุกคนนะครับ
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่าน เคารพนับถือได้โปรดดลบันดาลให้ท่านมีแต่ความมีสุขมีโชคแล้วก็มีกำลังใจในการที่จะประกอบอาชีพทำหน้าที่การงานรับผิดชอบในภารกิจของตนได้อย่างสมบูรณ์แล้วก็ขอให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการช่วยทำให้การท่องเที่ยวของประเทศไทยนั้นเนี่ยเต็มไปด้วยรอยยิ้มทั้งรอยยิ้มของเจ้าบ้านและรอยยิ้มของผู้มาเยือนครับ
ในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้นะครับ ก็ขอให้ ทุกๆท่านนะครับนะมีแต่ความสุข แล้วก็ทำอะไรก็สำเร็จสมความปรารถนา มีกำลังกายกำลังใจที่แข็งแรงที่จะทำงานต่างๆ เรื่องส่วนตัวครอบครัวและการงานให้ประสบความสำเร็จยิ่งไปนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ